สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะซึ่งเกมนี้เราจะตั้งชื่อว่าเกมเขาวงกตกันก็จะมีหลายเลเวลให้เราได้ทำภารกิจกันซึ่งตอนนี้เราอยู่ในภารกิจที่หนึ่งเลเวลหนึ่งเนาะอ่ะเห็นไหมหัวขาวขาวปากชมพูชมพูปลาสลิดนั่นน่ะระวังให้ดีมันจะงับเรานะฮะ ไปต่อเลยจ้าเราจะไม่รอช้า เราก็แทบกระโดดไม่ได้จ้ามันงับเราแล้ว ตัวแตกสลายขาดเลยจ้า เอาเลยไหมเราไม่ตายง่ายเราก็เป็นอมตะเนาะตายกี่รอบเราก็เกิดใหม่ได้แต่ถ้าตายในชีวิตจริงก็ ไม่รู้เกิดเป็นตัวอะไร นะแล้วไปกำเรียบร้อยก็โดนขึ้นบล็อกแดงเลยจ้า เราก็ทำภารกิจกันต่อไปนะคะซึ่ง มันก็จะมีความยากตรงที่ว่าเราจะเห็นหัวขาวปากชมพูนั่นแหละ หวัดดีเพื่อนหวัดดีเราไปด้วยกันนะ เอาไปด้วยกันเราไม่ได้เราตัวใครตัวมันเด้อฉันไปแล้วแหละไม่สนใครแล้วเรียบร้อย ไปลุยเราต้องรอค่ะเราต้องรอนะ ไม่มีอะไรปกติดีไว้ไปแล้วใครอยู่ข้างหน้าเกือบแล้วไม่เลยเกือบแล้วเราต้องวิ่งต่อไปต่อไป เขาบอกให้ไปทางขวาใช่ไหมอุ้ยนึกว่าจะตันมีซองให้เราหนีเรียบร้อยรอแล้วค่ะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะทุกคนถ้าเราตายก็จะเกิดตรงนี้แหละ มาเลยรอดไหมปั๊บปั๊บปั๊บรอดแล้วไม่ตาย เรียบร้อยค่ะรถทุกอย่างแล้วต่อไปเลเวลสองกันเลย เลเวลที่สองแล้วจ้า เลเวลที่สองแล้วอ่ะเราเริ่มประตูทางขวากันนะคะทุกคนซึ่งเราก็จะทะลุประตูไปอีกประตูหนึ่งอ่ะเรียบร้อยเราก็จะวิ่งไปช่องนี้ช่องนั้นพอเริ่มเป็นช่องช่องช่องนะจ๊ะ อ่ะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ซึ่งเราก็จะเจอวงสตาร์เราก็กดไปข้างหน้าเจอปากชมพูอีกแล้วอีปลาสลิดนี้ขัดขวางกูไม่เสร็จไม่สิ้นอันตรายเหลือเกินอันตรายมาก ไปแล้วก็ลุยกันต่อเลยจ้าวิ่งเข้าซอก ไม่ เกือบแล้วไม่เลย มันก็ทางแคบอะเนาะเราก็ตัวไหลซะด้วยสิ ตัวใหญ่ทีนี้เราก็ว้าวุ่นเลย ลุยกันต่อเลยไปไปเกือบแล้วไม่ล่ะว้าวุ่นเลยทีนี้น่ะ ไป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  ตรงนี้แหละ ฉันคุ้นๆนะ เกือบแล้วไม่ละเรียบร้อยปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็วิ่งกันต่อไปเลยนะจ๊ะ ถ้าเราเช้าวันนี้นี้เราว่าวุ่นตายเลยเด้อ นี่เอ้ยอะไรแวบๆไม่มีอะไรเกือบแล้วไม่ละเกือบวิ่งชนแล้วไม่ละ เราไม่ได้กลัวเราไม่ได้เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้นี้ เกือบชนแล้ว รู้สึกว่า เหมือนนี่มันตันไปหมดเลยนะอ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเวลาที่3กันเลย เราก็มาถึงแล้วที่3กันแล้วนะทุกคนเรื่องฉันขอสารภาพเลยแต่ว่าฉันน่ะตายหลายรอบมากอันนี้พูดตรงๆจะตายกี่รอบนั่นมาดูกันเลยจ้า เห็นรอบแล้วก็ตายแล้วจ้าตายรอบที่1นะจ้าทุกคนนับไปพร้อมกัน มารอบที่2รอบที่2จะรอดไหมจ้า ก็โดดสิเอาเร็วๆรอดไหมรอดได้ครึ่งทาง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ตายมึงนี่ ตายจ้า เลยจริงๆเลยจ้าตัวเอง แต่ ก็รอบที่3นะคะทุกคนนี่คือรอบที่3แล้วนะตายค่ะไปสุดเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ ตายอีกแล้วจ้า ตายอีกแล้วจ้าเกิดรอบที่4จ้าทุกคน เกิดรอบที่4เขารอดหรือเปล่าไม่รู้ไอ้สงสัยเลยว่าไปทางนั้นเหรอ ไปทางไหนกันเนี่ยนี่อ่ะลองไปทางนั้นดูแม่อ่ะไปดู ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะเอ้ยเกือบไปแล้วไม่เลย อ่ะไปแล้วไปไงโอ้ยได้อยู่ไปโอ้ยไม่รอจ้า เกิดทางที่อะไรอะลืมแล้วอะ เกิดทางที่อะไรวะทางที่5เหรอ เกิดทางที่5จ้าอ่ะทางที่5กันเนาะ อ่ะกระโดดรอดอยู่จ้ารอดอยู่ไปจ้าค่อยๆใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบอ่ะเลยได้เกือบแล้วไม่เริ่มเมื่อกี้เนี้ยมึงไปอีกทางหนึ่งสิไปอีกทางหนึ่ง ทางนั้นแหละดีมาก เกือบแล้วคราวนี้เราก็รอแล้วแหละสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเนาะ เจะปลาชมพูแล้วจ้าไม่น่ารอดนะแต่ก็รอดมันได้ ไม่น่ารอดแต่ก็รอดบอกแดงว่าจ้าคือชีวิตฉันไว้ เรียบร้อย เจอปุ่มสตาร์แล้วไม่ยากแล้วเหรอทุกคนถ้าเราตายเราก็เกิดตรงนี้นี่แหละ กี่รอบเนี่ย ไปกันต่อเลยจ้าทุกคนซึ่งมันก็จะย้ายตรงอีปีนใหญ่นี่แหละ รอดไหมไม่รอดตายอีกแล้วจ้า เคลียร์ไม่นับนะคะเพราะว่าตายไม่รู้กี่ครั้งแล้วค่ะ ไปกันต่อเลยจ้าทุกคนไม่รอดอีกแล้วโดนเตะนะง่ายเลยจ้าเมื่อกี้นี้ โอ้ยฉันนี่เบื่อจริงๆเลยอ้าวตายกระโดดลงมารีบขึ้นก่อนขึ้นได้ไหมขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่แปลว่าขึ้นได้ ไปค่ะทุกคนเราต้องไปให้ได้สิ ไม่อย่างนั้นต้องไปให้ได้แหละ ไปเลยทางนี้เดี๋ยวเรียบร้อยเลยเป็นละ เราก็จะเลี้ยวเขาสองคนมันมาแล้วทุกคนเรารีบวิ่งเข้าไปเลยมันมาแล้วทุกคนรีบไป โอเคเรามาได้แล้วค่ะปุ่มสตาร์เรียบร้อยถ้าเราตายแล้วก็เกิดตรงนี้นี่แหละ ทุกคนไปกันต่อไปกันต่ออย่าให้มันเข้าได้ตรงนั้นแหละสร้างเล็กๆกันนะ รอช่วยเลยรอแล้ว อุ๊ยมันตันเรา มันดันเราแล้วมึงเข้าไปทำไม เอาไม่ค่ะทุกคนเราจะไม่ยอมคอยนะคะทุกคน ไปกันต่อเดี๋ยวจะได้ค่อยๆสโลว์ไลไปจะเลยพ่อบอมึงอีก เห็นไหมตายเนี่ย เอาใหม่นะทุกคนเราจะไม่หยาบคายนะคะทุกคนใจเย็นใจเย็นแม่มึงดิสักอะไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฉันเอาไว้ได้แล้วทุกคนเห็นไหมน้องก็ทำได้นะน้องก็ทำได้อยู่ เราทำได้ ไปกันต่อเลยจ้าตรงๆสำหรับไอ้บอกแดงตรับเรียบร้อย ฉันจำได้ว่าตรงนี้ฉันตายบ่อยมาก ขอให้ทุกคนโปรดอย่าด่าฉัน วิ่งไปเลยจ้าวิ่งไปเลยจ้ากระโดดไม่ทันจ้าโดนงาบไม่เป็นไรเราให้โอกาสสำหรับคนที่มีความตั้งใจนะจ้าไปกันต่อเลยจ้า กระโดดจะไปมึงไม่กระโดดหรอมึงวิ่งชนทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าเราแบบอาจจะประมาทนิดหน่อยกระโดดได้วันนี้ถือว่าเก่งนะเนี่ยกระโดดได้แล้วรอบที่หนึ่งนะจ้า ไปกันต่อเลยจ้าต้องรอแล้วแหละรอบนี้ รอเฉยเลยว่ะไปไปไป บอกแดงแล้วเรียบร้อยจ้า ตบมือ แล้วโอ้โหเสียมากมึงรีบไปหาแม่มึงเหรอ ทุกคนต้องขึ้น มันก็จะหมุนติ้วๆนะซึ่งเราจะร้อนไหมเหมือนจะร้อนนะเหมือนจะร้อนแต่ไม่ร้อนเหมือนจะร้อนแต่ไม่ร้อนนะคะทุกคนตายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เราต้องรอสิตรงอย่างเดียวเราตั้งใจแบบว่าเราจะวิ่งตรงไปอย่างเดียวเลย คิดว่าจะวิ่งตรงกลางแล้วแบบตรงไปอย่างเดียวคิดว่ามันต้องรอดแต่มันก็เหมือนจะรอดแต่เหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอดนั่นแหละตามที่พูดเหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอดดูสิว่าเราจะไปได้ไหมทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกัน ไปไปไปมันต้องมาสิไอ้นิดเดียวไอ้นิดเดียว โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องให้โอกาสเราคนที่มีความตั้งใจนะเราห้ามหัวเราเด็กเขาเราเล่นเกมนี้อ่ะ ไอ้สัสเอ้ย เอาไม่เอาไม่เอาทุกคนเราแบบ ให้เขาหัวเราเก็บแบบเนี้ยมันไม่มีหรอกเขาไม่มีหรอกเขาก็แบบ เราต้องใจเย็นๆนะคะเราจะได้แบบเป็นคนดีถ้าเราใจร้อนแล้วว้ายเราแล้ว เราแล้วทุกคน เร็วเร็วที่สี่กันเลยจ้า มาค่ะทุกคนเร็วที่สี่แล้วฮึบไปด้วยกัน จะฮึบไหวไหมยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ตายแล้ว ซึ่งอันนี้เราก็ต้องพยายามขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีตัว นะคะปลาชมพูนั่นแหละซึ่งเราจะรอดไหมก็ไม่รอดคือเก่านั่นแหละว่าจะรอดไปได้ก็ตายไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วเดสมอร์ไปรู้กี่ครั้งแล้ว ทีนี้เราก็ต้องตั้งสตินะคะว่าเราจะไปทางไหนเราไปทางนี้คิดว่าจะกระโดดแต่ก็ไม่พ้นอยู่ดีจ้าไม่เป็นไรเกิดใหม่แล้ววางแผนใหม่ รอบนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปทางขวามือนะคะทุกคนแล้วเราก็จะกระโดดบึ้ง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 อะไรรออยู่รออยู่ถือว่าผ่านแผนนี้ผ่านนะจ๊ะ ทีนี้มันก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะทุกคนซึ่งมันยากตรงที่ว่ามันมีไอ้ตัวเนี่ยกดดันเราไอ้ปากชมพูเนี่ยมันกดดันเราเว้ยไอ้ตอนแรกก็คือตรงนี้แหละแต่คิดว่าไม่น่าจะรอดก็เลยเปลี่ยนแผนขึ้นทางนี้ดีกว่า กระโดดขึ้นแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปได้ขั้นเจ็ดขั้นซึ่ง มันงับเราไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันโง่ อีโง่ มันกัดไม่ได้ มันโง่ค่ะมันกัดเราไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นบันไดไปทีละขั้นแล้วค่ะแล้วก็ไต่บันไดขึ้นไปจ้าไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปอีกจ้าขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องไต่ขึ้นไปจ้า เรียบร้อยทีนี้มันจะเป็นประตูให้เราเลือกซึ่ง มันเราจะไปหาประตูอีกประตูหนึ่งเพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยเนาะซึ่งเราก็ต้องระวังไอ้ตัวหน้าขาวคือเก่านั่นแหละ จะไปเรื่อยไปเรื่อยเราจะวิ่งแบบรัวๆซึ่งเอาตรงๆเลยนะคือช็อตเนี้ยฉันวิ่งแบบมัวมากไม่ได้กลัวตายเลยแต่มันก็เจอประตูอย่างไงได้ งงเหมือนกันนะจ๊ะเอานี่พูดตรงๆ ทางนี้แหละจ้ะ ตอนนี้งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยลองสไลด์ไปอยู่ ว่าจะเกิดอะไรสรุปก็คือ ได้อยู่ได้อยู่มันไม่โง่ขนาดนั้น อีโง่ ไปเลยจ้ะเกือบชนดากก็ไม่ได้อะไรเหมือนน้องจะชอบเราอ่ะน้องมารอเราเลยอ่ะดูสิข้างหน้าน่ะ ไปทางนั้นเหรออ๋อเกือบแล้วไม่ได้ ฉันหลอกแกฉันหลอกแกฉันไม่ให้แกมาแล้ว พอมาให้ทุกคนไปดูดิ มันจะกัดเราไหมมันจะกัดเราไหมไม่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าเราฉลาดนะคะเราวิ่งเร็วนี่เจอประตูแล้วทุกคนเจอประตูแล้ว เร็วเร็วเร็วที่ห้าแล้วจ้าตบมือ ทุกคนได้เลยว่าที่ห้าเลยทุกคนต้องตั้งสตินะเพราะว่าฉันตายหลายรอบมากฉันไม่เก่งนะเพราะฉะนั้นแล้วยินด่ากันเลยนะ มาเริ่มกันเลย อีนี่ต้องตั้งชื่อใหม่แล้วเพราะน้องมีผม <laughs> น้องมีผมอ่ะ ต้องตั้งเมื่อกี้นี้นะขาวเป่าชมพูปะ อันนี้ก็หน้าขาวผมวิกแล้วกันเนาะ อีนางหน้าขาวผมวิกเนี่ยเราก็โดดข้ามไม่ได้ซึ่งมันก็ยากตรงที่ว่าน้องงับเราได้ตลอดเลยทุกคน น้องงับเราได้ตลอด ดูแล้วมาสองคนโอ้ยข้างหน้าเก่งมากเลย อะไรแล้วก็คือกระโดดมากไม่กระโดดล่ะ ทำไมตัวฉันไม่กระโดด ทุกคน ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ ย ตายแล้วแหละจะพายังไงก็ตายดีนั่นแหละมาเอเนจีเข้า บ๊ายบาย เริ่มเลย ไปค่ะทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้นะคะ วิ่งหนีจ้ะวิ่งไง รอดแล้วจ้ะกระโดดข้ามได้อยู่จ้ะกระโดดข้ามรอดไหมรอดจ้ะทุกคนแต่ทางตันลูกก็ไม่ตันเอ้ากูร้อนกลับมาไหนอ่ะกูลืม กูร้อนเหรอ เรื่องอ่ะกำลังตกใจอยู่ว่าตัวเองร้อนมาได้ไง ช่างมันเถอะช็อตนี้ฉันจำได้แล้วว่าแบบมันจะต้องแบบมันจะมีทาง มันจะต้องเข้าอีกช่องนึงเป็นช่องเล็กๆไว้ซึ่ง ในตอนฉันเล่นเนี่ยฉันไม่รู้อ่ะทุกคนดูว่าฉันจะไปทางไหนบ้าง เราก็จะทำการตรงนะคะทุกคนเราก็เลี้ยวแต่เราเห็นทางหน้าเขากำลังบุกอยู่ก็ตันไปแบบหนึ่งสตันว่าเราจะเอาไงต่อชีวิต คือด่านเนี่ยมันยากตรงที่ว่ามันเป็นกระจกแบบ มันเป็นกำแพงที่แบบว่าเป็นสามมิติอ่ะมันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าเราจะมองแบบ มันจะเป็นทางออกไหมหรืออะไรเงี้ยมันดูยากมากอันนี้พูดตรง น้องรอนะจ๊ะรอแต่ตันจ้าตันยังไงตายจ้าเรียบร้อย คือมันเล่นยากตรงที่ว่ามันเป็นกระจกตรงกำแพงมันดูแบบมันดูมึนตาอะไรพูดตรงมันหาทางออกไม่เจอนี่พูดตรงเลยนะไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอันนี้จริงๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเล่นกี่รอบว่าจะรอดน้องกำลังประชุมกันอยู่ว่าจะเอาไงดีวะฉันก็กระโดดข้ามหัวเลยจ้าฉันไม่กลัวและกูก็โง่อีกมันตันอยู่อย่างจะมาอีกอีสับ อยู่ ทางนี้มันตันลูกหนูไปทางนั้นไม่ได้หนูต้องลองอีกเส้นทางใหม่นะลูกนะเส้นทางนั้นมันตันโอเค ทีนี้เราก็จะแบบกระโดดข้ามไม่ทนอีกจ้าไปตายจ้าเอ้ยไม่พูดสิหยาบคายอะ หนู พวกเราตั้งสตินะพวกเราต้องหาเส้นทางใหม่เพราะว่าเส้นทางตรงนั้นมันตัน ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ ให้เขานำหน้าไปก่อน เรียบร้อยจ้ะหนูไปไปลูกหนูไปทางเดินทำไมล่ะ ลูกใจเย็นลูก ไปค่ะทุกคนซึ่ง เราก็จะวิ่งเหมือนเดิมค่ะก็คือเราต้องรู้ให้ได้ว่าทางออกที่แท้จริงอยู่ไหนเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ทางออกที่แท้จริง ซึ่งเราก็ยังจะไปทางเดิมอยู่ อ๋อฉันทำไปอยู่นะแต่ก็ตายจ้ะ ทีนี้นะจุดเนี่ยเรารู้เลยว่าอ๋อเราต้องเลี้ยวทางนี้นะเราต้องเข้าซอกเล็กเราถึงจะได้ทางออกซึ่งโอเคตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องเข้าตรงกลางเราถึงจะเป็นทางออกใช่ไหมเราก็จะรู้เลยจ้ะพยายามเข้าตรงกลางให้ได้ เราลองมาทางนี้ก่อนจ้ะซึ่งตอนนี้เรามาทางนี้อยู่ทางนี้ตันแสดงว่าทางออกที่แท้จริงคือตรงกลางนั่นเอง เพราะว่าทางขวาก็เป็นทางซ้ายซ้ายก็เป็นทางซ้ายแต่ว่าตรงกลางคือทางออกตรงกลางก็คือตรงที่หัววิกยืนอยู่เราก็ทำการหลอกล่อน้องเราจะสำเร็จเฉยเลยทุกคนเลี้ยวจ้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรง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 รอดไหมจ้าทีนี้ รอดจ้า รอดจริงจ้าสู้ๆเลี้ยวค่ะเลี้ยวค่ะเลี้ยวค่ะลูกมีทางเลี้ยวเอาทำไมมัน รอดไหมอะจำไม่ได้ ไม่รอดแน่เลยเอ้ยไม่รอดจริงๆทางตัน มันยากตรงนี้เลยทุกคนก็คือว่ามันตันนะแล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนเนาะ โอเคถ้าตรงกลางไม่ใช่แล้วมันคืออะไรล่ะฉันยังงงอยู่เลยอ่ะ ซึ่งเริ่มใหม่เราก็จะมาตรงนี้ใหม่ เราก็จะแบบตาแรงตาแรงน้องมาทางนี้ใหม่สิกระโดดข้ามหัวน้องไปจ้าทีนี้เราไปทางไหนเลี้ยวค่ะตรงกลางค่ะทุกคนเหมือนน้องเขาจะรู้ว่าเราต้องไปตรงกลางน้องโดนแดดเยอะจ้า ไม่เป็นไรค่ะทุกคนทุกคนต้องให้กำลังใจน้องนะคนเพิ่งจับเพิ่งด่าน้องอย่าเพิ่งด่าน้องนะน้องมีความพยายามสูง น้องก็ลุยต่อ ไม่รู้ว่าจะให้กำลังใจหรือส่วนน้ำหน้าดี น้องก็ลุยต่อน้องไม่ยอมแพ้นะจ้า น้องไม่ยอมแพ้น้องแบบหลอกล้อมานี่จ้ามานี่จ้ากระโดดข้ามของเจ้าเดี๋ยวน้องก็เลี้ยวจ้าอีวิกมึงอย่าตามกูมาจ้าอีวิก น้องก็มีความพยายามสูงกระโดดข้ามได้ ทีนี้น้องเลี้ยวไหมน้องตรงจ้าน้องไม่เลี้ยวแล้วจ้านี่สำเร็จแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้า แต่ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าเรายังไม่เจอจุดสตาร์ทที่มันได้ไปจ้าแล้วโอ้ยทุกคนน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลแต่ตรงนี้คืออะไรอ่ะฉันโลภไงฉันอยากได้เงินไปเอาเงิน โดนดูจ้าเรียบร้อยอย่าโลภนะทุกคน ไม่เป็นไรเราเกิดได้อยู่อ่ะอย่างน้อยกูไม่ต้องไปเกิดตรงนั้นแล้วอะผ่านมาได้แล้วอะทุกคน ตรงนี้ก็จะแบบต้องใช้สมาธินิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ตรงนี้มันแบบพื้นสั่นมากเราต้องใช้สมาธิมากอ่ะค่อยๆไต่ไปฝั่งนั้นนะมันจะทำให้พื้นแตกสลายขาดได้ไม้มันไม่แข็งแรงเราต้องเดินไม้นี้ซึ่งข้อเสียของไม้นี้คือไม้มันเล็ก ต้องค่อยๆเดินไม่นั้นตกแล้วเริ่มใหม่เสียเวลาไปอีก ทีนี้เราก็ต่อเลยเดี๋ยวทุกคนซึ่งมันเราเลือกไม้ไหนเราเลือกไม้ใหญ่ขนาดไม้ใหญ่มันจะแตะแล้วก็กระโดดจ้ารอดจ้า เร็วเร็วที่หกแล้วจ้าน้ำตาจะไหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็มือเติบๆเลยนะคะเราต้องใช้ไฟฉาย แล้วอาจจะเจอบางอย่างบางสิ่งก็เป็นได้ มันเมื่อทุกคนซึ่งเราเพิ่งมาเล่นด่านนี้ครั้งแรกนะคะทุกคน ซึ่งมันเพิ่งถึงครั้งแรกเราก็แบบเรายังไม่รู้อะไร ทีนี้เราก็จะค่อยๆไปและสึกไม่เปิดไฟฉายด้วยนะ เปิดแล้วจ้ะ ค่อยๆส่องไปค่ะเปิดปิดเปิดปิดไปนะจ๊ะ เห็นเงาดำๆนั้นใช่ไหม วิ่งเข้าไปโดนงาบจ้าเรียบร้อย เอามาไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ทางนั้นไปไม่ได้ใช่ไหมเราต้องไปทางอื่นค่ะทุกคนหาทางเข้าใหม่ซึ่งเราเข้าทางนี้แต่ ยโดนงับค่ะ เรียบร้อยตายค่ะ เราต้องหาทางใหม่ค่ะวิมันไปแล้วมันไปแล้วทุกคน ไปไปแล้วนะคะทุกคนนะเรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนน้องว่าไปทางไหนก็ไม่เอ้ยเกือบได้เกือบชนแล้วไม่ละอีเด็กเวนเกือบชนแล้ว เราไม่เอาหรอกนะ เลี้ยวขวาไปจ้า จ้าเอาทางตันไปฝั่งหนึ่งโอเคนะจ้า อันนี้เราก็วิ่งจุดตัวเลยจ้าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกนะ หัวชมพูมาแล้วจ้าไม่ใช่หัวชมพูสินะข้าวปลาชมพูวิ่งใส่เราจ้ะเราก็จะฉลาดนะคะเราไม่โง่นะคะเราจะวิ่งซอกเล็กๆเอาเพราะว่าอยู่อะเข้ามาไม่ได้เพราะอยู่มันโง่ ทีนี้เราเจอเนี่ยเราไม่รู้เว้ยเราเลยแบบ อยู่ นำทางนี่เพราะเราไม่รู้ว่าเส้นทางนี้เป็นยังไง เราก็จะรอเขานำทางก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆ เขาไปทางไหนเหมือนเขาจะพิงกำแพงเว้ยแล้วก็เพื่อให้เราไปทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราก็จะแบบ เราเห็นผิวเขียวแล้ว โอเคเราต้องเก็ตแล้วเราต้องไปชนกำแพงนะแล้วแบบนะมันจะได้เข้าซอกตรงนั้นเลย เราบอกอ๋อแบบนี้นี่เองเราก็ทำตามสิครับได้อยู่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็ทำตามโอเคเรียบร้อยไม่ยากอะไรว่าคิดว่าชิวๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนได้งา ตายจ้า ประมาทเกินไปค่ะทุกคน ไม่ประมาทนะคะทุกคนทีนี้เราแบบเราจะฉลาดขึ้นเยอะเลยนะคะเราอย่าไปหลงคารมของคนอื่นนะคะทุกคนต้องมาระวังทีเราก็จะแบบว่าชิดขวาแล้วก็ค่อยไปซ้าย เรียบร้อยจ้า อันนี้อะไรเนี่ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นเรียบร้อยเร็วเร็วที่เจ็ดแล้วจ้า โอเคค่ะทุกคนจากฉากเมื่อกี้นะคะมันเป็นเลเวลที่7นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเลเวลที่8แล้วจ้า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นยิวแบบ แบบลมเอ่ยลมได้หนาวเย็นเพียงใด อุ่นเจ้าหนาวได้อ่ะพูดอย่างนี้เจ้าได้ ตามนั้นแหละทุกคน ซึ่ง ทีนี้ เราก็ตั้งใจแบบว่าเราจะเล่นเนาะก็แบบโอเค ลมเราก็แบบระวังอย่าให้ลมมันต่อยนะเพราะว่าเราจะเสียทำให้เราเสียหลักมันจะพยายามวิ่งไปประมาณนี้แหละ ซึ่งข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบว่าเลื่อนๆนิดนึงแบบ feel แบบว่า อะไรเรื่องความเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าเราโดนลมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะพัดเราออกเลยใช่ ซึ่งเราก็เล่นใหม่แต่เราไม่ยอมแพ้เราต้องชนะ ก็จะเป็นไม่ยากเลยนะ เราก็แบบโอเคชิวๆง่ายๆไม่ยากหรอกหรือเรื่องที่เก้าต้องเข้าเราแหละใช่ ประมาณนี้เฮ้ยตกใจอีกแล้วนะ ซึ่งทุกคนเราเผลอไปกดอะไรสักอย่างเว้ยเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โอเคเหมือนเครื่อง Roblox มันค้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นต่อใช่ ซึ่งเราก็เล่นกันต่อจ้ะ ลองดูโอเคตัวพัดที่อะไรก็ไม่รู้จ้ะตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้เราก็กำลังจะเล่นนะคะทุกคนซึ่ง เราก็เล่นปกติเลย โอเคทุกคนถ้าทุกคนสังเกตว่าเสียงเราเริ่มแหบแล้วตอนนี้เราเสียงแหบแล้วเว้ย เราเหมือนอินเทอร์เน็ตเกิดปัญหาเราเลยไม่กดอะไรสักอย่างทุกคน เราออกจากเกมจ้าเพราะฉะนั้นแล้วที่เราเล่นมาทั้งหมดนี้คือเราต้องเริ่มต้นมาหมดเลย
ระเบิดเคมีของกูชิบหายหมดแล้ว
ฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้ามาทำคลิปต่ออะไร ความจริงไม่ได้อยากออกเลยแต่ว่า มันเกิดความผิดพลาดเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ <coughs> ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย